สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกับ Jungfrau Story เป็นช่องใหม่นะคะ ช่องใหม่เลยนะคะ เป็นรายการใหม่ด้วยนะคะ ก็คือเราหนังเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรเดี๋ยวเรามาเล่ากันเลยนะคะ มีวันหนึ่ง ถึงมีอสูรมาบุกบ้านของทันจิโร่กับเนซุโกะนะคะ แล้ว โหมีลูก มีน้องสาวคนโตของทันจิโร่นะคะ เขาอ่ะ เป็นน้องสาวคนโตกับทันจิโร่ เขา พี่ทันจิโร่นะคะ ก็พบว่า น้องสาวคนโตของเขายัง หายใจอยู่ เขาก็เลยรีบไป แต่ว่าตอนที่ทันจิโร่กำลังอยู่ที่หน้าผาอยู่นะคะ เนซุโกะก็เกิดคลั่งขึ้นมาทำให้ทันจิโร่กับเนซุโกะตกหน้าผานะคะ
สึโกะเหรอลูก โอเคโอเค
แล้วก็
พี่เกดทำตรงนี้ลูก
มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ากิยูนะคะ เขาได้มาพบเขาจะกำลังจะฆ่าเนซุโกะนะคะ
ทุ่มครึ่ง
แล้ว
สองทุ่มนอน
แล้ว แล้วก็คือเนซุโกะนะคะ ไปปกป้องชายของตัวเองค่ะ ตอนที่ เออ กิยูนะคะ กำลัง คิดว่า เนซุโกะต้องทำลายทันจิโร่แน่ๆค่ะ แต่ไม่ใช่นะคะ เขาไปปกป้องทันจิโร่ค่ะ
มีไปช้อปปิ้งซื้อผลไม้มากิน
สำหรับแค่นี้นะคะก็ขอแค่นี้นะคะโอเคค่ะ
เลยลูก
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เช้าไม่มีคนหรอก